สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าวันนี้ก็ไปเที่ยว เอาเลทกันมากับเพื่อน วันนี้กำลังนั่งรถไฟไป เจอเพื่อนอีก2คน วันนี้ก็จะมาดูกันว่าที่เอาเลท มันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่าที่นั่นสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรพวกนี้เขาจะค่อนข้างถูกมากอะไรประมาณนี้เราก็จะดูบ้างว่าเราก็จะดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปเจออะไร และจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า ติดตามดูกัน ไป อันนี้เราอยู่สาย5นั่งรถประมาณ45 นาที
Ah, et puis il nous fait des sales prix.
ตอนนี้เราไม่เจออะไร เราเจอแต่ผู้ชายที่หล่อมาก นั่งรถไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึง45 นาที ต่อสาย6รถไฟมาพอดี อันนี้คือบรรยากาศบนรถไฟนะคะ มากับเพื่อนค่ะ อีกระเทย <laughs> นี่ก็มาถึงนี่แล้วค่ะ เจอของดีด้วย ไปแล้ว รถไฟ2ชั้น เจองานดีๆ งานเลยนะคะ แล้วก็เจอกระเทย1อัตราค่ะ ไม่รู้มันจะโดนปล้นเมื่อไหร่นะคะ
แล้วมาถ่ายรูป
ตอนนี้
นั่งข้างล่างข้างล่างข้างล่างได้ปะนะ
ได้
นั่งไปนะ
เราอยู่บนรถไฟแล้วค่ะ
นั่งไป
<laughs> อีกกี่ป้ายวะเนี่ย อีกประมาณ10กว่าป้ายถึง ใกล้จะถึงความจริงแล้ว เดินทางไกลมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่นจะมีอะไร จะถึงแล้ว วิวสวยๆ เราก็ถึงแล้วนะ เราเดินออกไปทะลุตรงนู้นก็จะถึงที่เอาเลทที่เป้าหมายที่เราจะไป แต่ตรงนี้ก็ยังมีพวก แบรนด์ต่างๆ วางขายอยู่ แบรนด์ก็รู้จัก บางแบรนด์ก็ไม่รู้จัก <laughs> เป้าหมายหลักๆของเราที่นี่ ที่เรามาที่นี่ก็เพราะมาดูผู้ชาย <laughs> เห็นไหม ดีๆทั้งนั้น เธอ เราโสดมาก <laughs> เราเดินมาโทรกันงู
กระดาน
ไหนวะ มีคนมีคู่ คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก ขนาดลูกเด็กเล็กแดงยังมีคู่กันเลย คอแดงกันให้ง้ำ
โอ้ยสามตัวน่ะ
<laughs> อืม
สามตัว
นี่พ่อแม่ลูกหรือเปล่าวะ
สามตัวน่ะ
เออ ใครก็ได้นะ คนเยอะมาก
อะไรนี่ดิ
ไปแล้วเข้าร้านนี้กัน ร้านนี้คือแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก
คนเยอะจังอ่ะ ไม่ค่าหรออยู่ละ
คนเยอะมาก เฮ้ย แต่เสื้อผ้าก็สวยอยู่นะ แต่ทุกคนส่วนใหญ่ก็ จะใส่แมสกันทุกคนนั่นแหละเนาะ เพราะว่าอย่างว่าล่ะมันเป็นห้างใหญ่ก็ต้องใส่แมส ถ้าเกิดไม่ใส่แมสก็ไม่ให้เข้า เพชรนินจินดา อันนี้แม็ก คนเยอะมากเห็นไหม บางคนก็หล่อก็หล่อเลย บางคนก็แบบ ไม่หล่อก็คือไม่หล่อ
ไม่หรอกนี่ไงลูก
<laughs> ก็คือของคนหล่อก็คือหลุดออกมาจากแมกกาซีนเลย เฮ้ย อันนี้ลด20%
เท้า
รองเท้า
ดู
ไปเดี๋ยว จะเข้าไปดูกัน
โอ้
อันนี้ตัวใหม่ 79 ยูโร 99 ตองซิม สวยนะเนี่ย เป็นของจอร์แดน ปารีสปากโดง นี่ ปลี
เท่าไหร่
139
ลดนะ
หลายอย่างเลยอ่ะ ตอนนี้พวกเราก็รู้สึกหิวกัน แมคโด จะทำให้เราอิ่มได้หรือไม่ คนเยอะมาก วันอาทิตย์ อันนั้นนมปัง ปากกะลอง นี่ก็คือ outlet ที่เรากำลังจะเข้าไปมันดูคนต่อคิวเข้ายาวมาก โอ้ my god ไปเราจะไม่ยอมแพ้ เพราะเราตั้งใจจะมาแล้ว
มึงถอยหลังให้กูหน่อยสิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ BOOSS BOSS คนก็ต่อแถวเข้านะจ๊ะ
มีหัวแดง
มึงดูไอ้นี่สิ บูธสักคู่ไหม ซื้อบูธสักคู่ไหมเพื่อน
หยิกไปไหนลูก
เสียงดูตัวมันก็ใหญ่เสียงก็ใหญ่ เขาแต่งสไตล์แบบเหมือนเป็นบ้านน่ะ
ไม่ได้หรอ
นี่อันนี้พาดา
ป้าดาป้าดา ป้าดา
นี่ ยี่ห้อพาดา มันพาดามันเป็นสไตล์แบบ เรียกว่าอะไรวินเทจเนาะมัน ความคิดส่วนตัวกูว่ามันแก่อะ
นี่แล้วไปแดดเยอะอย่างเนี้ย
เออ โหโดยพวกนี้สิ
กูเข้ามาแล้วแดดเลยอีดอกทอง
แต่งตัวเหมือนกันผัวเมียแน่เลย
ไป
เมื่อกี้
ไหน
ไปแล้ว
นี่นั่งอยู่สองตัวผัวเมียน่ะ
เออขนีบซะไอ้นามืด อันนี้อะไรอะเต้
ไปเช่
เออวาซาชิ นาหีถามมาได้วาซาชิ
เยี่ยมไหม กี้ไหม
ฮะ หี อันนี้อะไรวะ
นี่เลยกูเปอร์
หลายแบรนด์ดังก็ยังอยู่ที่นี่
อีนี่ท้อง
หืม
อีนี่ท้องเออ นี่เอามานี่
เนี่ยอีลิงคิงคอง
นี่รีวาย
ไอ้หนู ขอเก็บเอาไว้ดู ไอ้หนูที่รักของแม่ ไอ้เหี้ยดีดำเนียน พี่โซ รีบายมองชู ให้เราจะเข้าช็อป ทุกครั้งนะคะ ไหนอะ โย โย นี่ไง
ไม่ยาว
อันนี้ไง อันนี้ใช่ป่ะเนี่ย นี่สีกรม เท่าไหร่
เก้า
ฮะ
เก้า
คนเยอะมาก เดี๋ยวขอช็อปเสื้อแป๊บหนึ่ง อย่างที่บอกแหละ ก็เป็นบริเวณยังอยู่นะคือมันเป็นคล้ายๆแบบว่ามันเป็นทาวน์เฮาส์มันเป็นวิลล่า แล้วแต่ละวิลล่าก็จะเป็นแต่ละแบรนด์ อันนี้ก็เป็นของกุชชี่ กุชชี่คนต่อแถวเยอะมาก จะเข้าไปเนี่ยเดินมา2 รอบเลยยังไม่ได้เข้าเลย เยอะมาก ลายตาไปหมด คนเยอะมาก แต่ที่นี่ไม่มีหลุย นะจ๊ะ มีแต่ กุชชี่นั่นไง อยู่ข้างในนะ
เข้าได้เปล่า
เพื่อนอยู่ข้างใน นี่เรารอคิวนานมากประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อจะเข้ามาดูในกุชชี่ ตอนนี้เราเข้ามาถึง ในกุชชี่แล้วจ้า ในช็อปกุชชี่ นี่ใบนี้ก็สวย
กระเป๋าตังค์ไม่เท่าไหร่นะ200 กว่า
เนาะ ให้กระเป๋า ตังค์ ไหนที่มันต้องการ เราก็ไปดูที่เราที่เราต้องการก่อน นี่
นี่สวยกว่าท้าทายดิ
มันดูแล้วมันก็รู้เลย
ใช่
หรือมันหรอ
ดำไม่สวย ไม่ใหญ่ไปเหรอ ใหญ่
ลองแล้วนายเฮียมาอีสานสั้นด้วย
โน้เป็นแบรนด์หนึ่งสี่เหลี่ยมอ่ะนี่นี่ตัวนี้นี่
ไม่ เราว่าโอเคเหมือนสะพายสุดสีแดง โยไปลองให้เต้ดู
สั้นยังไงไม่สั้น
หมดเวลาแล้ว เดินออกมาแล้ว happy มาก ได้เดินดูนู่นดูนี่ เปิดหูเปิดตา ได้มองนู่นมองนี่ แล้วตอนนี้กำลังจะรอรถไฟกลับบ้านจ้ะ สรุปว่าวันนี้ได้แต่ของเพื่อน เพราะเพื่อนฝากซื้อเสื้อรีวาย2 ตัว แต่ส่วนตัวเองก็อยากได้เสื้อรีวายเหมือนกัน แต่ไม่มีไซส์ก็เลยไม่เอาอะไรเลย ก็ได้มาเดินเที่ยวเล่นแล้วก็ได้กินแบ็คโนแค่นั้น <laughs> กลับบ้านเก๋ๆ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บาย